ลูกแมงดานาชวนกันออกจากไข่ ที่ออยฟาร์มเศรษฐกิจพอเพียง นี่เป็นคลิปสุดน่ารักของลูกแมงดานา ดิ้นดุ๊กดิ๊กออกจากไข่ ซึ่งนางสาวศิริวรรณ สงเสมอ อายุ 36 ปี เจ้าของออยฟาร์มเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลอ่าวลึกเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ บันทึกเป็นคลิปไว้ขณะลูกแมงดานาตัวน้อยวัยอ่อน นับร้อยตัว ค่อยๆโผล่หัวออกจากไข่ที่แม่แมงดาไข่ไว้บนกิ่งไม้ เป็นภาพที่มองแล้วน่ารักน่าเอ็นดู หลังจากนั้นทุกตัวก็กระโจนลงน้ำที่เตรียมไว้ ซึ่งไข่แมงดาเหล่านี้เจ้าของฟาร์มซื้อมาเพื่อทดลองเลี้ยง เพื่อขยายพันธุ์ต่อยอดเป็นธุรกิจและรายได้เสริมต่อไป ตัวแมงดานาตัวเต็มวัย ซื้อขายตัวผู้ราคาตัวละ 15 บาท ตัวเมียตัวละ 10 บาท ตัวเมียมีไข่ตัวละ 20 บาท ส่วนเมนูยอดนิยมคือน้ำพริกแมงดา นางสาวศิริวรรณ สงเสมอ เผยว่า เดิมแฟนวิ่งรถส่งพัสดุบริษัทแห่งหนึ่ง แต่ก็มีความจำเป็นต้องลาออก ใช้เวลาว่างมาทำฟาร์มเล็กๆข้างบ้าน เลี้ยงด้วงสาคูบ้าง หอยเชอรี่ทองบ้าง เพาะเลี้ยงจิ้งหรีดบ้าง และล่าสุดซื้อไข่แมงดานามาเพาะเลี้ยง เพื่อขยายพันธุ์ หากประสบความสำเร็จอาจต่อยอดเป็นธุรกิจในอนาคต